สวัสดีพี่ๆเพื่อนๆที่รักนักสะสมเหรียญเก่าแบงก์เก่าวันนี้กาก้าพารวยนะครับก็มาพร้อมกับเหรียญที่ถือได้ว่ามีราคาที่สูงสูงมากๆนะพี่น้องสูงมากเลยนะครับจะสูงขนาดไหนนะพี่น้องอ่า เราก็ต้องไปติดตามรับชมกันนะครับใครมีเหรียญปีพศนี้ อย่าพลาดนะครับเก็บเอาไว้บ้างนะพี่น้อง ในวัน ข้างหน้าเหรียญเหรียญนี้อาจจะมีราคาหลักหมื่นก็ได้ใครจะไปรู้นะครับในยุคนี้สมัยนี้ยังมีราคาการประเมินถึงหลักพันนะพี่น้องหลักพันเลยทีเดียว อย่าพลาดนะครับอย่าพลาด เออก่อนใช้ก็ต้องเช็คให้ละเอียดกันสักหน่อยหนึ่งนะครับเพื่อจะล้วงผิดล้วงถูกเนาะอ่าเสียดายนะครับ เหรียญสิบบาทนั้นถือได้ว่าเป็นเหรียญที่มีความนิยมในหมู่นักสะสมอย่างมาก นะครับ ซึ่งในยุคนี้สมัยนี้เราจะเห็นในเพจต่างๆนะครับเป็นร้อยๆเพจเป็นพันๆเพจเลยทีเดียวไม่ว่าจะเป็นเพจของคนไทยเราของเพื่อนบ้านเราก็ยังมีเหรียญสิบบาทนี้นะครับพี่น้องยังมีเหรียญสิบบาทนี้อยู่แทบทุกเพจเลย นะครับ พี่น้องลองเข้าไปหาดูนะครับไม่ว่าจะเป็นเพจเหรียญของประเทศไทยเราหรือว่าเพจเหรียญของต่างประเทศนะครับเหรียญของคนไทยเนี่ยกระจายอยู่ทั่วแทบทุกเพจเลยนะครับดังนั้นความนิยมค่านิยมต่างๆน่าจะมีความนิยมที่สูงอย่างมากเลยทีเดียวเหรียญนี้นะครับ ผลิตขึ้นมาเป็นปีพศที่สิบเอ็ดด้วยกัน นะครับเหรียญนี้ผลิตออกมาเป็นเหรียญสิบบาทปีพศที่สิบเอ็ดที่ผลิตขึ้นมาของเหรียญชนิดราคาสิบบาทตั้งแต่ผลิตขึ้นมาทดแทนธนบัตรฉบับละสิบบาทนะครับซึ่งเหรียญปีพศนี้ก็คือนะครับ เหรียญสิบบาทปีพุทธศักราชสองพันห้าร้อยสี่สิบเอ็ดนั่นเอง ขนาดเส้นผ่าศูนย์กลางยี่สิบหกมิลลิเมตรน้ำหนัก แปดจุดห้า กรัมยอดการผลิตเพียงแค่ เก้าแสนแปดหมื่น เหรียญเท่านั้นนะครับ เก้าแสนแปดหมื่น เหรียญ นะพี่น้อง นี่คือเหรียญที่ติดอันดับความหายากเหรียญหนึ่งส่วนราคา ยู เอ็น ซี เขาประเมินถึง สองพัน บาทด้วยกัน สองพัน บาทนะครับ ใครที่ ขาย ในช่วงต้นๆจะนึกเสียดายอย่างมากสำหรับเหรียญที่มีความโดดเด่นและความสวยงามในเหรียญปีพศสองพันห้าร้อยสี่สิบเอ็ดนี้นะครับอีกเพียงแค่ไม่กี่ปีนะพี่น้องเมื่อศักราชมันผ่านไปหรือว่ายุคสมัยที่มันผันแปรเปลี่ยนไปเหรียญที่ติดอันดับพวกนี้จะมีราคาที่สูงอย่างมากเลยทีเดียวถ้าใครมีในระดับเทียบเท่า ยู เอ็น ซี แล้วก็ ยิ้มรอโอกาสได้เลยสำหรับเหรียญชนิดราคาสิบบาท นะครับ อย่างไรก็ดีนะพี่น้องอย่างไรก็ดีการเก็บสะสม ไม่ว่าจะเป็นเงินทองหรือพระเครื่องหรือ อะไรก็ตามที่ เขามีมูลค่าในตัวของเขาเหรียญนี้ก็เช่นเดียวกันนะครับ เขามีมูลค่าในตัวของเขาซึ่งเป็นวัสดุที่นำเอามาใช้ในการผลิตเขามีค่าอยู่แล้วนะครับถึงแม้เวลาจะผันแปรเปลี่ยนไป เนิ่นนานเท่านานเหรียญพวกนี้ก็ยังมีคุณค่าเท่าเดิม นะครับแต่ส่วนที่ได้มากกว่าเดิม ก็ถือว่า เป็นเครื่องพิสูจน์ นะครับพี่น้องเป็นเครื่องพิสูจน์และยืนยันว่าเหรียญพวกนี้มีราคาและคุณค่าความนิยมที่ สูงมากขึ้นเทียบเท่ากับเหรียญของรัชกาลที่สามที่สี่ที่ห้าที่หกที่เจ็ดที่แปดนะครับเหรียญพวกนั้นเรา นักสะสมยุคใหม่แตะไม่ได้นะครับ อ่ะที่มีแตะได้ก็จะเป็นสภาพที่เคลอะขระแล้วนะครับหรือว่าเหรียญที่เขาทำขึ้นมาเพื่อการขาย นะพี่น้องต้องระมัดระวังเหรียญโบราณจะต้องระวังเป็นพิเศษนะครับโดนหลอกเอาง่ายๆนะพี่น้องก็ขอฝากคลิปไว้เพียงเท่านี้พบกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีครับ
When there's no more hope is left in me, I can see what comes my way, and I'm always lost. There's nowhere else to go. All I do is fall. Feels like I can make it more than I could bear. Giving up is all that I can. Surrender to you. Take me in your arms and hold me. With your love, find my rest and I can see you lead me. You, you make me hope again.